บ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยู่แล้วครับ ส่วนมากเขาจะไปทำงานกัน แต่บ้านหลังนี้เขาอพยพกันหนีไปหมดแล้ว เพราะมันมีผี อยู่ครับ และ ที่ผมมา เจอ ตัวแรกนั่นก็คือแมวครับ ผีจะเข้าสิงแมว ฉันกลัวใครทำให้เธอ เป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอ นี่คือรายการคนอวดผีนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาเจอกับบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ ดูสิครับ แล้วพวกเราก็จะทดสอบเดินเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรครับ ตามผมมาครับ บ้านหลังนี้ชมครับผม นี่ก็คือบ้านที่ไม่มีใครอยู่แล้วครับ ส่วนมากเขาก็จะไปทำงานกัน แล้วก็ไปใต้กันครับ แต่มีคนหนึ่งที่อยู่อยู่เขาก็ไปทำงาน โอนั่นเองครับ และ บ้านหลังนี้ เอ่อไม่มีใครอยู่ และไม่มีอะไรด้วย ผมก็เลยจะพาทุกท่านเข้ามาเจอ กับอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในนี้ พวกเรากลับกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็พอแค่นี้นะครับ ทุกคนกลับบ้านกันเถอะครับ
ครับ
ป้าสินกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เดี๋ยวนี้เหรอ
<laughs> ครับ
กำลังทานข้าว
ครับ
หน้าเละๆนี่เหรอจะมาถ่ายเอา
<laughs>
นี่นี่นี่มาเก็บ เนี่ยไปถ่ายเอา นั่งกินอ่ะก็ต้องเก็บดอกไม้
น้าสุขีกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
กำลังเก็บดอกไม้จีน
นะครับ
จะเอาไปทำผัดน้ำมันหอย
แดดร้อนมากเลยนะครับ
ร้อนมาก
เปิดหัวใจนะ
<laughs>
โอ้ยเค็ม ไม่ได้ก็เพิ่มมานั่น